รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เห็นหนวดแล้ว เห็นหนวดเลื้อยขึ้นมาแล้วครับ
หลายคนเมื่อนึกถึงภูเก็ตคงนึกถึงท้องฟ้าสีครามทะเลสีฟ้าสดใสหาดทรายขาวๆการท่องเที่ยวเกาะแก่งชื่อดังในภูเก็ตไปดำน้ำดูปะการังกันใช่ไหมล่ะคะ และการเดินทางของขวัญในวันนี้เราก็จะไปทะเลกันค่ะแต่ไม่ได้ไปเที่ยวนะคะวันนี้เราจะไปตามล่าหาโวยวายสัตว์เศรษฐกิจของชุมชนบ้านแหลมพันวาที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนเพราะเจ้าโวยวายของที่นี่กิโลกรัมละ 250-300 บาทเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังที่จะออกเดินทางไปพร้อมกับขวัญเพื่อไปสัมผัสกับวิถีชีวิตท้องถิ่นของคนในชุมชนมาปรับเปลี่ยนเป็นการท่องเที่ยวเพื่อพัฒนาชุมชนถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่การท่องเที่ยวชุมชนบ้านแหลมพันวาหมู่ที่ 8 ตำบลวิชิตในจังหวัดภูเก็ตกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ต้องบอกว่าอากาศนั้นเหมาะมากๆสำหรับการที่จะออกมาทำกิจกรรมกันในวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กันที่บริเวณอ่าวต้นไทรนะคะ ในหมู่ 8 ตำบลวิชิตที่แหลมพันวานะคะ วันนี้ค่ะขวัญนัดกับผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะคะ ผู้ใหญ่ดาดนั่นเองนะคะ นัดกันเพื่อที่จะมาหาโวยวายนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโวยวายนั้นมีจำนวนมากนะคะ ที่บริเวณอ่าวต้นไทรแห่งนี้นะคะ การเดินทางมายังอ่าวต้นไทรผู้ใหญ่ดาดก็นำขวัญเดินลัดเลาะผ่านสวนของชาวบ้านในชุมชน ทางค่อนข้างลาดชัน เราสองคนพร้อมทีมงานเดินตามเส้นทางลาดลงไปสู่อ่าวต้นไทรเดินเท้าประมาณ 5 นาที ก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางอ่าวต้นไทรแล้วค่ะ บริเวณอ่าวต้นไทรช่วงที่ขวัญเดินทางมาถึงประมาณ 3 โมงเย็นเป็นช่วงที่น้ำลดพอดี จึงมองเห็นอ่าวต้นไทรเต็มไปด้วยก้อนหินน้อยใหญ่มากมาย ที่สำคัญมีตะไคร่เกาะอยู่ทุกแห่งค่ะ ขวัญจึงต้องระมัดระวังในการเดินเท้าเป็นพิเศษ แต่น้ำลดแบบนี้ผู้ใหญ่ดาดก็บอกว่าเหมาะมากนะคะสำหรับการออกมาตามล่าหาโวยวายค่ะ และด้านหลังขวัญที่เห็นตอนนี้นะคะ ชาวบ้านนะคะ เป็นครอบครัวค่ะ มีทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะคะ ออกมาช่วยกันหาโวยวายนั่นเองนะคะ นั่นแสดงว่าบริเวณตรงนี้นั้น ชาวบ้านเขาร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ อนุรักษ์วิถีชีวิตของการทำประมงรวมถึงการหาทั้งกุ้งหอยปูปลาแล้วก็โวยวายด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ เพราะว่าผู้ใหญ่ดาดบอกกับขวัญว่าช่วงที่เหมาะสมในการที่จะออกมาหาโวยวายนั้นเป็นช่วง 14 ค่ำ15 ค่ำแล้วก็ช่วง 1 ค่ำนะคะ แล้วตอนนี้ประมาณ 3 โมงเย็นแบบนี้นะคะ น้ำก็จะเริ่มลดแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่จะมองเห็นรูของโวยวายนั่นเองนะคะ และตอนนี้ขวัญเจอผู้ใหญ่แล้วนะคะกำลังหาโวยวายอยู่นะคะ ตามขวัญมาเลยค่ะ เราจะไปช่วยผู้ใหญ่นะคะ รวมทั้งชาวบ้านที่นี่จับโวยวายกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าโวยวายที่อ่าวต้นไทรจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนตามขวัญมาเลยค่ะ เดี๋ยวขวัญจะไปช่วยหาด้วยนะคะ วันนี้ผู้ใหญ่ดาชวนขวัญมาตามล่าเจ้านอย่าหรือหมึกสายหมึกโวยวายจอมโวยวายเก่งกันที่อ่าวต้นไทรในหมู่บ้านแหลมพันวานี่ละค่ะการหาหมึกโวยวายนั้นเราไม่ต้องนั่งเรือออกทะเลนะคะแค่รอช่วงเวลา 1-2 ค่ำหรือ 14-15 ค่ำในช่วงที่น้ำลดกำลังดีแบบนี้นะคะก็จะเป็นเวลาทองในการตามล่าเจ้านอย่าหมึกโวยวายแล้วค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าวต้นไทรนะครับ มันจะอยู่ติดกับพื้นที่หาดอ่าวยนส่วนมากเขาจะมาหาโวยวายครับแล้วก็จะมาหาหอยด้วยแต่ส่วนมากคนจะมาหาโวยวาย
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปหาตัวโวยวายตอนนี้ค่ะเราจะต้องมาหาเหยื่อก่อนใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ใช่ครับ
สิ่งที่เราจะมาหาเหยื่อของที่จะไปตกโวยวายก็คือเป็นอะไรคะ
เป็นเหยื่อปูนะครับเป็นปู
ปู เมื่อมาถึงอ่าวต้นไทรแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของการตามล่าโวยวายก็คือการหาเหยื่อค่ะผู้ใหญ่ดาดบอกกับขวัญว่าเหยื่อที่จะใช้เป็นตัวล่อโวยวายให้ออกจากรูก็คือปูจะเป็นปูลมปูเปรี้ยวหรือปูขี้ไก่ก็ได้ค่ะตอนนี้เราต้องไปช่วยผู้ใหญ่ดาดหาปูกันก่อนค่ะ เรากำลังจะไปหาปูนะคะเพื่อเป็นเหยื่อที่จะมาตก โวยวายวันนี้นะคะนี่ก็จะเห็นว่าจะเป็นพื้นที่ที่พบ โวยวายนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านนั้นบอกว่าเจอโวยวายเป็นจำนวนมากนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาใช้วิธีแบบตกแบบธรรมชาติอะค่ะ หาโวยวายว่ายากแล้วนะคะตอนนี้หาปูเป็นเหยื่อไปล่อโวยวายยากกว่าค่ะแต่แดดช่วงบ่าย 3วันนี้ร้อนแรงจนปูหนีไปหมดแล้วล่ะค่ะแต่ขวัญและทีมงานก็ไม่ย่อท้อนะคะถ้าวันนี้ไม่ได้เจอโวยวายเราก็จะไม่กลับบ้านเด็ดขาดค่ะ อุ้ย อุ้ย คุณผู้ชมคะ ค่อนข้างจะลื่นนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นโขดหินนะคะ ปกติน้ำทะเลก็จะขึ้นมาถึงนี่นะคะตอนนี้น้ำทะเลลดนะคะเพราะฉะนั้นที่เราเดินเนี่ยก็จะมีตะไคร่เกาะอยู่ตรงที่ก้อนหินเต็มไปหมดเลยนะคะก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเมื่อกี้น้องๆช่างภาพนะคะก็ลื่นกันไปหลายคนแล้วล่ะค่ะ ด้านหน้านะคะผู้ใหญ่น่าจะเจอปูแล้วนะคะตามขวัญมาเลยค่ะตอนนี้ผู้ใหญ่นะคะก็กำลัง เดินหาปูอยู่นะคะ เราต้องใช้ปูขนาดไหนคะผู้ใหญ่
ตัวมันต้อง แต่ไง
โตสักนิดนึงใช่ไหมคะ
โตนิดนึงครับสามารถเอา ขามันร้อย เข้าไปในนั้นได้ไงครับ
อ๋อ
ถ้าปูตัวเล็กๆมันจะร้อยไม่ได้
มันไม่กินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่บอกว่าที่เราสามารถมาจับโวยวายได้ก็ต้องแบบดูน้ำขึ้นน้ำลง
ใช่
มาสามารถออกมาหาได้ช่วงน้ำแบบไหนอะคะ
ที่ชาวบ้านจริงๆก็14ค่ำแต่ว่ามันก็
14 ค่ำ
14ค่ำแต่ว่ามันก็มันติดตรงที่จะน้ำจะลง ค่ำสักนิดแต่เมื่อวันนี้นั้น3 โมง 4 โมงก็
ค่ะ
แทงไปหาได้ยาวเลย
ก็คือช่วง 15ค่ำแบบนี้ช่วงน้ำใหญ่ใช่ไหมคะที่น้ำลง
15ค่ำ1 ค่ำ
15 ค่ำ1 ค่ำใช่ไหมคะ
2 ค่ำนะครับ ครับ
ถ้าเราเจอปูเราใช้จับยังไงอะคะผู้ใหญ่
เขาจะใช้เหล็กนั้นนะครับค้ำแล้วก็ใช้แทงเลย
เจอปูแล้วเหรอคะ อ๋อนี่ไงนี่ไงให้ขวัญจับหน่อยนี่นะคะเหยื่อไวๆปูแบบนี้นะคะอยู่ในโขดหินเนี่ยค่ะนี่นะคะได้หลายตัวเลยนะคะก็ยังไม่ตายนะคะก็ยังเป็นอยู่แต่ว่ายังไม่หนีบนะคะ นี่แหละค่ะเหยื่อไวๆมันอยู่ในโขดหินนะคะนี่น้องเขาก็กำลังหาอยู่อีกนะคะ มันจะเกาะ แล้วก็เราก็เขี่ยออกมาใช่ไหมในทะเลเป็นอีกแบบนึงถ้าตามโขดหินก็เป็นแบบนี้นะคะก็จะมี2แบบในทะเลเหมือนที่ผู้ใหญ่เราดูเมื่อกี้เป็นตัวสีขาวๆหน่อยนึงนะคะส่วนตรงโขดหินก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เจออีกแล้วนะคะเจอปูอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะอยู่ในโขดหินนะคะเดี๋ยวน้องเขากำลังแงะปูออกมานะคะ
เขาเรียกปูตี้หนี
ปูอะไรนะคะ
ปูตี้หนี
ตี้หนี ปูจะหนีนี่เหรอคะ
ปูตี้หนี
ชื่อปูตี้หนีนะคะผู้ใหญ่บอก เวลาทำเหยื่อเราก็จะเอากระดองออกใช่ไหมคะ
เอากระดองออกแล้วก็มาหักขาออกให้หมด
หักขาทั้งหมดนี้ออกให้เหลือแต่ตัว
แล้วก็เปลือกแล้วก็ร้อยใช้เอ็น เมื่อก่อน
นี่นะคะ
คนโบราณเขาจะใช้หวายแต่นี่หวายหายากก็ใช้เอ็นนะครับ
การหาหมึกโวยวายของชาวบ้านแหลมพันวาจังหวัดภูเก็ตเป็นวิธีการหาแบบดั้งเดิมนะคะเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นอุปกรณ์ในการหาปูและโวยวายในอดีตนะคะก็จะมีแค่ไม้หวายไม้ทางมะพร้าวเหลาเป็นเส้นบางๆเพื่อร้อยเหยื่อปูและเหล็กปลายแหลมหรือว่าช้อนส้อมนะคะเอาไว้ทิ่มบริเวณตาหมึกโวยวายที่ออกมาจากรูค่ะ
ถ้าเกิดบังมาหานี่จะเจอประมาณกี่ตัวได้
เมื่อวานก็ได้กิโลครึ่งได้มั้ง้
โอ ตัวหนึ่งขนาดไหนได้อะคะ
ไม่แน่นอนบางทีก็ตัวยาว
โอ้จริงเหรอคะฝ่ามือเลยนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้โวยวายสักตัวไหมนะคะ ขอให้ได้ค่ะ
ได้กันอีกอย่างต่ำกว่าก็ไม่ต่ำกว่า
แต่ต้องรอให้อากาศดีกว่านี้หน่อยนึงใช่ไหมคะ ตอนนี้ร้อนมันอาจจะไม่ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ได้เดี๋ยวเจอดูใหม่เลยดูที่ว่ามันมีแม่มันนั่นเนี่ยมันแม่มันล่ออยู่นี่
ไหนอะคะ
ล่ออยู่นั่น
แม่มันนี่คือ
นั่นในตัวโวยวายนั่นน่ะ
อ๋อ
กินแล้วทีนี้กินแล้วนั่นน่ะ
นิ่งๆเลยใช่ไหมคะต้องกั้นหายใจด้วยค่ะเฮ้ย
ได้แล้ว
นี่นะคะ โอ้ได้แล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ มันพ่นน้ำออกมาด้วยโวยวาย ได้แล้วจ้าบางช่วยกล้องดูหน่อยสิคะ เดี๋ยวมามันพันอยู่นะคะ นี่มันจะพ่นหมึกปะคะ มันกัดไหม
ไม่กัด
แต่มันจะแบบ
มันจะโดด ลงน้ำ
เอาไปให้พี่ขวัญดู
ใส่นี่เลยค่ะขวัญกลัว
จับได้
มัน ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะพี่ <laughs> ได้มาแล้วนะคะ นี่บางเก่งมากเลยนะคะพูดถึงเมื่อกี้นะคะ ตัวขนาดนี้นะคะ
นี่ตัวเล็กไปเดี๋ยวตัวใหญ่นี่
หยีๆมันก็จะหยีๆหยีๆหน่อยนึงนะคะ ตัวมันหยีๆ อะไรคะบางใส่เลยค่ะ เหนียวมากเลยอะบาง พันบางเอาช่วยเก็บบางก่อน
เดี๋ยว
นี่ มันจะขึ้นมาบางมันจะขึ้นมาแล้วค่ะ มันก็จะคือสีอย่างนี้ใช่ไหมคะสีออกดำๆทุกๆตัวเลยเหรอคะ
ไม่มันอยู่แล้วแต่หินถ้าหินทำหินลำตัว
อ๋อสีมันก็คือเป็นสภาพตามสภาพหิน เปลี่ยนสีไปตามสภาพหินนะคะ
วิธีการจับโวยวายนะคะ ต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญ เป็นความสามารถพิเศษจริง ๆนะคะ ตั้งแต่การมองหาว่ารูไหนคือรูหมึกโวยวายรูแบบไหนเป็นรูกุ้ง แล้วคุณผู้ชมอยากรู้ไหมล่ะคะว่า รูแบบไหนที่เป็นรูของหมึกโวยวาย
ลักษณะของรูโวยวายนะครับมันจะเป็นรูที่มีลักษณะเหมือน ตัวโวยวายครับ มันขุดรูลงไปแล้วมันจะดึงเอาก้อนหินหรือว่า เหยื่อที่มันกิน มาตั้งไว้บนปากรูมันนะครับจะเป็นรอบๆเลยครับจะดูง่ายจะ
รอบๆรูเลยใช่ไหมคะ
มันไม่ถึงกับดูง่ายนะครับต้องใช้ความสามารถนิดนึงเพราะว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆกับรูกุ้งด้วยนะครับรูปลาด้วยมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าเหมือน คนที่พามาหานี่เขาก็จะรู้ได้ว่าใช่ใช่
มีความรู้ความชำนาญใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับ
เหมือนชาวบ้านในชุมชนก็จะรู้ว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นรูโวยวายนะนี่เป็นรูกุ้งนะเขาก็จะสามารถอาศัยด้วยความชำนาญความคุ้นชินใช่ไหมคะ
อ่า ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ชี้ให้ขวัญดูสักรูได้ไหมคะว่าแบบไหนที่เป็นรูของโวยวายนะคะ
ได้ ครับครับผม
ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
รู้กันแล้วนะคะว่ารูโวยวายนั้นต้องเป็นรูกลมๆมีหินเล็กๆหรือว่ามีเปลือกหอยมาปิดโดยรอบบริเวณปากรูหมึกสายแบบนี้รูนั้นล่ะค่ะก็คือรูของโวยวายวันนี้นะคะทุกคนก็ได้รู้จักกับรูโวยวายแล้วก็ต้องรีบแพ็คกระเป๋าออกมาตามล่าหาโวยวายแบบขวัญได้แล้วค่ะ
ครับ กำลังจะดึงขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
กำลังดึงขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องมีสมาธิมากๆนะคะ
ใช่ใช่ ต้องให้ตามันโผล่ขึ้น พ้นรูมานะครับเป็นตาสองตาอยู่เป็นมันจะเป็นตุ่มๆอยู่สองนะ
นี่ค่ะผู้ใหญ่ได้ขึ้นมาแล้วค่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คะมีหมึกพ่น
<laughs> บนน้ำหมึกด้วย <laughs>
ตัวนี้อันตรายตรงนี้นะคะตรงนี้พ่นหมึก
ฟันจับเลยไม่ไปเลยฟันจับเลยไม่เลยไม่ หมดแล้ว
มันก็จะเรียงแบบนี้แหละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เจออีกรูนึงนะคะ ตอนนี้บางค่อยๆดึงออกมานะคะบางบอกว่าตัวโตกว่าตัวเมื่อกี้นะคะนี่เห็นแล้วใช่ไหมคะเอ้ยเอ้ยลุ้นลุ้นบางโอ้ ตัวใหญ่มากสีขาวด้วย นี่นะคะกัดไหมบาง นี่ค่ะ
กัดเลยคุณสอนไม่กัดหรอก
นี่นะคะ
มันดูเฉยๆ
สองตัวแล้วค่ะ
ที่ว่ามัน
นี่เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ โอ้ย เห็นไหมคะ โวยวายกำลังไต่ขึ้นมาแล้วนะคะมันจะเหนียวเหนียวมันจะหนืดหนืดหยีหยีหน่อยนึงอะค่ะ
ต้องกลับมาดูได้
นี่
มันเพียงแค่ดูดเองไม่มันจะไม่กัด
มันดูดนิ้วเราใช่ไหมคะ
ดูดเฉย
เดี๋ยวขวัญลองใส่ฝ่ามือดูนะ <laughs> ตื่นเต้นกลัว <laughs> เป็นคนกลัวทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ ให้รู้ให้หน่อยเลยเราจะจับมันยีๆมันไม่กัดจริงๆนะผู้ใหญ่
ไม่กัดไม่กัดฮะไม่กัด มันดูดเฉยๆ
ใส่หน้าเลย
มันจะลื่นนิดนึง ดับ
ว่ายินลื่นลื่น
ลื่นตัวมันลื่นไง
นี่อะค่ะมันก็จะหยีๆหน่อยนึง หยี เฮ้ยตัวนี้มันนิ่งแล้วอะ
สองตัว ตัวนี้แรงยังแรงอยู่
ตัวนี้แรงตัวนี้แรงเหมือนเกี้ยวกาดมากตัวนี้เกี้ยวกาดกุด
ใช่ จะแรงนิดนึง
นี่นะคะเกี้ยวกาดมากนะคะตัวนี้
รู้ไหมคะว่าทำไมชาวบ้านถึงเรียกเจ้านอย่าว่าโวยวายก็ดูกันเองเลยค่ะพอออกมาจากรูปุ๊บก็จะอาละวาดโวยวายเกรี้ยวกราดฟาดหนวดหมึกไปทั่วมือเลยค่ะพันมือพันแขนจนวุ่นวายโวยวายแบบนี้นี่แหละค่ะเป็นหมึกขี้โวยวายจริงๆ
ถ้าอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆโขดหินนั่นตัวใหญ่ๆนิดนึงนะครับ
ได้มาอีกแล้วนะคะ
ได้อีกตัวครับตัวที่5แล้วครับตอนนี้
โอ้ย ยืยมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเจ้าคุณวันจะเลยไม่เป็นไรโอเค
นี่นะคะ
โอเค
มันก็จะยืยมือจริงๆนะคะ แล้วก็แบบ
<laughs> โวยวาย
เหนียวมากนะคะ
ชื่อสมชื่อเลย
โวยวายเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> มันจะอยู่ไม่นิ่งอย่างนี้ <laughs> ไม่กัดไม่ต้องกลัวมันไม่กัดแต่มันจะลื่นนิดนึง <laughs> นั่นแหละ มันจะจักจี้นิดนึง
ไปฉัน ควรจะให้งูรัดมากกว่าให้ปลาหมึกรัดเรานะคะ เอาเลยค่ะ เอาถังมาเลยค่ะ ลงถังเลยค่ะ
โอเค
มือเป็นปลาหมึกมากนะคะ
ไม่กัดไม่ต้องกลัวมันไม่กัดแต่มันจะลื่นนิดนึง <laughs> นั่นแหละ มัน
ไปฉัน
จะจักจี้นิดนึง
ผู้ใหญ่ดาดบอกกับขวัญว่าถ้าเย็นๆอากาศดีๆไม่ร้อนแล้วนะคะโวยวายก็จะออกจากรูมาว่ายน้ำหากินบนพื้นทรายโดยไม่ต้องใช้เหยื่อล่อเลยค่ะ
มันก็จะหยีๆแต่มันก็โอเคแหละแรกๆมันก็จะหยีๆหน่อยนึง ตอนนี้เหมือนเริ่มชินกับมันแล้วอะ
ในช่วงยามเย็นน้ำลดในวันขึ้น15ค่ำแบบนี้รอบๆตัวขวัญวันนี้มีชาวบ้านในชุมชนออกมาร่วมกันตามล่าหาโวยวายกันเป็นจำนวนมากค่ะ ชาวบ้านแต่ละคนมีความชำนาญมากแค่ไหนดูได้จากมือที่หิ้วโวยวายเดินตามล่าหาโวยวายนี่ละค่ะ ยิ่งตกเย็นชาวบ้านก็ยิ่งออกมาหาโวยวายที่อ่าวต้นไทรกันมากขึ้น ผู้ใหญ่ดาดบอกว่าหมึกโวยวายกิโลกรัมละ 250 บาท ใครที่อยากกินต้องจองคิวกันล่วงหน้านะคะ เพราะถือเป็นอาหารหากินยาก แล้วทำไมคนถึงนิยมกินหมึกโวยวาย รสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปถามผู้ใหญ่ค่ะ
แต่ส่วนมากคุณจะมาหาโวยวายเป็นอาหารที่หายากด้วยแล้วก็กินอร่อยด้วยนะครับลองดูนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้นะครับ กิโลละประมาณ250ครับผม ครับโทรศัพท์ผมผู้ใหญ่สนธยานะครับ 0819784696 นะครับต้องโทรมาสั่งจองก่อนนะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้รู้จักกับโวยวายลักษณะของรูโวยวายอุปกรณ์และเหยื่อในการออกตามล่าหาโวยวายกันไปแล้วตอนนี้ขวัญจับโวยวายได้แค่ไม่กี่ตัวเองค่ะขอเวลาจับโวยวายอีกสักพักนะคะแล้วสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาชมกันต่อว่าโวยวายที่ขวัญออกมาตามล่าหากันในวันนี้สามารถนำไปทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างและรสชาติของโวยวายเป็นอย่างไรจะหนึบๆมันๆอร่อยจริงหรือไม่นั้นต้องอดใจรอกันในสัปดาห์หน้านะคะ แต่ถ้าใครอดใจรอไม่ไหวก็เดินทางมุ่งหน้ามาเลยค่ะมาตามล่าหาโวยวายด้วยตัวคุณเองได้ที่การท่องเที่ยวชุมชนบ้านแหลมพันวาหมู่ที่ 8 ตำบลวิชิตจังหวัดภูเก็ตโทรนัดกับผู้ใหญ่ดาดได้เลยนะคะแล้วคุณผู้ชมก็จะรู้ว่าการออกเดินทางมาตามล่าหาโวยวายด้วยตัวคุณเองนั้นจะได้จับโวยวายขณะเกรี้ยวกราดโวยวายความรู้สึกตื่นเต้นลุ้นแค่ไหนต้องมาลองให้ได้กันนะคะแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าโวยวายทำไมต้องโวยวายค่ะ
อันนี้คือตัวโตตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนคะตัวนี้
ปานกลางครับ
ปานกลางนะคะ มันจะพ่นหมึกไหมคะผู้ใหญ่
ไม่หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ในมือขวัญก็คือโวยวายนะคะตัวแบบนี้นะคะที่ชาวบ้าน ที่แหลมพันวาเขาออกมาหากันนะคะ นี่สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมาสัมผัสกับวิถีชีวิตแบบนี้นะคะรวมถึงได้ ออกมาเปลี่ยนประสบการณ์นะคะก็มากันได้นะคะที่หมู่ที่8ตำบลวิชิตที่บ้านแหลมพันวาแห่งนี้นะคะหรือจะติดต่อมาทางผู้ใหญ่ดาดก็ได้นะคะผู้ใหญ่ก็จะนำพามาหาไวๆแบบนี้นะคะที่สำคัญตอนนี้กิโลละ250แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ไปตลาดแล้วก็เจอโวยวายแบบนี้นะคะก็ซื้อเลยค่ะอย่าต่อราคากับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะคะเพราะว่า อย่างที่เห็นนะคะกว่าจะหามาได้นั้นนะคะก็ต้องใช้ความอดทนอย่างมากนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาหาโวยวายแบบขวัญอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะมากันได้ค่ะที่หมู่ที่8ตำบลวิชิตที่บ้านแหลมพันวานะคะก็โทรหาผู้ใหญ่กันได้นะคะแล้วก็มาหาโวยวายแบบนี้กันนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ จับที่หนวดอ่ะ
จะดูนิด
มันก็จะดูหน่อยๆนึง โชคดีมากเลยผู้ใหญ่วันนี้
เห็นหนวดแล้ว เห็นหนวดเลื้อยขึ้นมาแล้วครับ
โอเค
ตัวใหญ่ตัวใหญ่